คุณครูท่านใดที่ใช้ Google Classroom เพื่อสร้างห้องเรียนออนไลน์อยู่นะครับไม่ควรพลาดซีรีส์นี้ด้วยประการทั้งปวง เพราะคลิปชุดนี้นะครับจะพาคุณครูไปเรียนรู้ และไปติดอาวุธส่วนเสริมที่จะทำให้ Google Classroom หรือห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูนั้นมีลูกเล่นมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ด้วยเครื่องมือง่ายๆ อันนี้เลยครับ Google Classroom เจ๋งยิ่งขึ้นเมื่อมีเครื่องมือนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ บอกเลยว่าคลิปซีรีส์ชุดนี้เป็นประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะคุณครูที่สร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom อยู่แล้ว แต่ใครที่ยังไม่ได้สร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom ก็สามารถเรียนรู้และเก็บสะสมเครื่องมือดีๆ อันนี้ไปไว้ใช้ในอนาคตอันใกล้นี้ได้นะครับ ในวันนี้ครับ Teachdent Share จะพาทุกท่านไปประเดิมเริ่มต้นรู้จักกับเครื่องมือส่วนเสริมดีๆของ Google Classroom ที่ชื่อว่า gamiplus.edwi.in.th นะครับ หรือจะเรียกย่อๆว่า GamiPlus ก็ได้นะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นจะดีและเป็นประโยชน์อย่างที่คุยไว้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเริ่มต้นติดตามกันที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นค่อยๆเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ gamiplus.edwi.in.th นะครับ หรือจะพิมพ์ GamiPlus ที่ Google ก็ได้เว็บแรกขึ้นมา กดเว็บนั้นได้เลย ก็จะปรากฏหน้าแรกของเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับ เว็บไซต์ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ อ่านง่ายมากๆนะครับ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า GamiPlus เนี่ยคืออะไรมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับว่า GamiPlus เนี่ยคือส่วนเสริมหรือส่วนเติมเต็ม ที่จะช่วยทำให้ Google Classroom ของคุณครูเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความน่าสนใจมากขึ้น ถามว่ามีประสิทธิภาพหรือน่าสนใจยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราอ่านตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับ GamiPlus เนี่ยเป็น Gamification หรือการสร้าง สิ่งแวดล้อมนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีเมนูเพิ่มเติมหรือฟีเจอร์เพิ่มเติมขึ้นมาให้กับ Google Classroom เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยสามารถใช้เมนูที่เป็นส่วนเสริมขึ้นมาเนี่ยในการกระตุ้นเร้านะครับ หรือสร้างความสนใจให้นักเรียนส่งงานตามเวลาที่กำหนด ทำงานมอบหมายครบทำงานตรงตามเวลา และเมื่อนักเรียนส่งงานครบส่งงานตามเวลานักเรียนก็จะได้รับเหรียญรางวัลหรือได้รับรางวัลแล้วก็มีการจัดลำดับของการส่งงานด้วยคือพูดง่ายๆว่ามีดีกว่าไม่มีนั่นเองมีน่าสนใจกว่าไม่มีและมีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพมากกว่าไม่มีเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ครับก่อนเราจะไปเรียนรู้นะครับและลงมือใช้งาน GamiPlus กันจริงๆเนี่ยผมอยากจะย้อนทวนไปถึง Google Classroom สักนิดนึงเพื่อที่จะประติดประต่อเนื้อหาให้กับคุณครูที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นสร้างห้องเรียนใน Google Classroom หรือยังไม่รู้วิธีการใช้งานเพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราไปตั้งต้นที่ Google Classroom กันสักหน่อยนะครับแล้วค่อยไปใช้งาน GamiPlus กันต่อ ไปที่ Google Classroom กันครับ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้นะครับว่า GamiPlus เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งเมลโรงเรียนเมลสถานศึกษาเมลองค์กรและที่เจ๋งก็คือสามารถใช้ใน Gmail ธรรมดาก็ได้ Gmail ธรรมดาก็ได้นะครับเหมือนตัวอย่างนี้ผมก็ใช้ Gmail ธรรมดานะครับตอนนี้ผมเข้า Gmail มาแล้วก็กดไปที่แอป Google นะครับมุมบนขวาจุด9จุดตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับเพื่อหา Google Classroom หรือว่า Classroom ตรงนี้นะครับกดคลิก1ครั้งเลย
A few moments later.
หลังจากที่กดแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับให้เรากดทำต่อนะครับในกรณีที่เราจะเลือกอีเมลที่เรากดเข้ามาเมื่อกี้ก็กดทำต่อเลยนะครับ เมื่อกดทำต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ในกรณีที่เป็นคุณครูยังไม่มีห้องเรียนนะครับเราก็จะทำการสร้างห้องเรียนกันก่อนนะครับตอนนี้ผมอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจว่าเราอยู่ในฝั่งของคุณครูก่อนนะครับตอนนี้เราเป็นคุณครูนะครับ เราก็จะกดไปที่สร้างชั้นเรียนครับ โอเคอันนี้ผมก็จะกดติ๊กถูกแล้วกดทำต่อนะครับ หลังจากที่กดทำต่อแล้วผมจะขออนุญาตใส่เป็นกามิ TDS นะครับ Classroom ก็แล้วกันนะครับ แล้วกดสร้าง หลังจากที่สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือเสร็จในฝั่งของคุณครูเรียบร้อยแล้วเข้า Google Classroom นะครับไปที่แอป Google แล้วเลือก Classroom นะครับหลังจากนั้นก็ทำการลิงก์กับอีเมลให้เรียบร้อยนะครับทำการสร้างชั้นเรียนให้เรียบร้อยต่อไปถ้าเกิดเราจะให้นักเรียนเข้ามาร่วมชั้นเรียนจะทำอย่างไรทำแบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราจำลองตัวเองเป็นคุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับมีการเข้า Google Classroom เชื่อมอีเมลแล้วก็สร้างชั้นเรียนใหม่นะครับทีนี้เราจะมาเป็นนักเรียนกันบ้างนะครับนักเรียนก็จะมาตั้งต้นที่ Gmail นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Classroom เหมือนเช่นเดิมนะครับตรงนี้แล้วก็เปิดขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยกดเข้าไปในส่วนของการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ทีนี้นะครับก็จะนำรหัสของชั้นเรียนมาใส่นะครับ ถามว่ารหัสของชั้นเรียนอยู่ไหนนะครับ รหัสของชั้นเรียนก็จะอยู่ตรงนี้ในฝั่งของคุณครูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ คุณครูก็สามารถที่จะแสดงขึ้นจอหรือส่งให้กับนักเรียนในช่องทางต่างๆ ได้เลย นักเรียนก็นำรหัสตรงนี้นะครับ มาเข้าชั้นเรียนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่รหัสชั้นเรียนลงไปแล้วกดเข้าร่วมเลยนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่กดเข้าร่วมแล้วนะครับ ก็จะเจอในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือชั้นเรียนของคุณครูก็จะเขียนไว้นะครับ ตรงนี้ ขออนุญาตกลับไปที่หน้าตั้งต้นนะครับ นี่นะครับก็คือเข้ามาที่ Gami TDS Classroom แล้วนะครับ คุณครูที่ชื่อว่า Teachdent Story นะครับ คุณครูก็สามารถที่จะดูนักเรียนได้ที่ เมนูนะครับ บุคคลตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ ขออนุญาตกด reload ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าคุณครูคือใครแล้วมีนักเรียนกี่คนนะครับ ตอนนี้นักเรียนได้เข้ามาสู่ชั้นเรียนของคุณครูเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ พาคุณครูมารู้จักกับ GamiPlus คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในคลิปต่อไป ลงรายละเอียดเชิงลึกใน GamiPlus มากขึ้น แล้วก็คลิปนี้นะครับ ใครที่ดูจบแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้มีการสร้างห้องเรียนใน Google Classroom ดูคลิปนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ หรืออาจจะมีการลงทะเบียน GamiPlus ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดสนใจที่จะตามกันต่อที่คลิปหน้า ซึ่งอยากจะเชิญชวนมากๆก็มาดูกันให้จบซีรีส์นะครับผม ถ้าชื่นชอบฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใด ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ทุกท่านครับ Teachdent Share เชื่อว่า GamiPlus จะเป็นอีกหนึ่งส่วนเสริมส่วนเติมเต็มให้คุณครูทำห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ให้ดีขึ้นให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ตามกันต่อนะครับ